เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ เวลาแข่งจบ นักขับ f1 ลงรถปุ๊บ ทีมงานก็จะมายกทั้งรถทั้งคนขึ้นไปชั่งน้ำหนักทันทีทำไมต้องทำแบบนั้น มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอคำตอบคือจำเป็นแบบสุดๆ ครับ อย่างแรกเลยคือ เรื่องกฎน้ำหนักขั้นต่ำ ใน f1 ทั้งรถบวกนักขับต้องมีน้ำหนักรวมตามที่ FIA กำหนด คือต้องมีน้ำหนักรวมอย่างน้อย แปดร้อย กิโลกรัม และนักขับพร้อมอุปกรณ์ต้องหนักอย่างน้อย แปดสิบสอง กิโลกรัม ถ้าน้ำหนักต่ำกว่ากฎแม้แต่นิดเดียว ทีมโดนลงโทษทันที และนักขับอาจโดนตัดสิทธิ์ออกจากผลการแข่งขันด้วย และทำไมต้องชั่งหลังแข่ง เพราะระหว่างเรส รถมันจะเบาลงเรื่อยๆ จากการเผาเชื้อเพลิง บางสนามเผาไปเกือบ ร้อย กิโลเลยครับ ถ้าชั่งก่อนแข่งหรือกลางแข่ง ไม่รู้ผลจริงว่าตอนจบ รถยังหนักตามกฎไหม ต่อมาคือ ความปลอดภัย บวก ตรวจความถูกต้อง FIA ต้องแน่ใจว่าไม่มีทีมไหนแอบ save น้ำหนักโดยการถอดชิ้นส่วน หรือใส่ของที่เบาเกินกฎ เพราะรถเบายิ่งเร็วขึ้น ดังนั้นหลังแข่งต้องตรวจละเอียดมากเป็นพิเศษ ส่วนนักขับเองก็ต้องขึ้นไปชั่งเหมือนกัน เพราะระหว่างแข่งร่างกายเขาจะเสียเหงื่อหนักมาก บางคนลดไป สองถึงสาม กิโลต่อเรส ถ้าไม่ชั่งน้ำหนักนักขับด้วย น้ำหนักรวมรถอาจผิดเพี้ยนทันที และเหตุผลสุดท้าย ป้องกันการโกงแบบทุกรูปแบบ ถ้าทีมใดพยายามแอบใส่น้ำหนักเทียม หรือปรับรถหลังจบเส้นชัยทันที FIA จะรู้ทันเลย เพราะนักขับต้องเดินเข้าลู่ตรวจน้ำหนักทันที ห้ามไปไหนก่อนเลย สรุปง่ายๆเลย หลังแข่งต้องชั่งน้ำหนักเพราะเช็คว่ารถยังหนักตามกฎ เช็คว่านักขับไม่ได้เบาเกินจากการแข่ง ป้องกันการโกง และให้การแข่งขันแฟร์ที่สุด นี่แหละครับทำไมทุกครั้งเราจะเห็นรถถูกยกขึ้นหลังแข่ง เพราะแค่น้ำหนักผิดไปนิดเดียว ก็ถึงขั้นถูกปรับผลได้เลย